สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ เข้าสู่ในช่วง Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์by ปุ้มปุ้ยค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับไข่มุกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารผลิตภัณฑ์ปุ้มปุ้ย คุณไกรเสริมโตทับเที่ยงสวัสดีค่ะพี่เสริม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้พี่เสริมมีอาหารผลิตภัณฑ์อันไหนมาแนะนำให้เราคะ
วันนี้เอาเมนูยอดนิยมเลยดีกว่านะครับ ก็คือตัวปุ้มปุ้ย
ค่ะ
ราดพริก
ราดพริก
นี่ตัวนี้คือ
โอ้ปลาแมคเคอเรลราดพริก
ยอดนิยมแล้วเขาเรียกว่าถูกปากคนไทยถูกใจคนทั่วโลก
นี
นี่
่
ตัวนี้
วันนี้นะคะทางปุ้มปุ้ยก็มีเมนู
ทีเด็ดทีเด็ด ทำอะไรก็อร่อยตัวนี้
ใช่เมนูข้าวปั้นอาทิตย์อุทัย
อืมครับ
ปุ้มปุ้ยส่วนผสมนะคะก็มีเกล็ดขนมปังนะคะ
ฮะ
แล้วก็แน่นอนค่ะปลาแมคเคอเรลราดพริกนะคะตราปุ้มปุ้ยนะคะพริกไทยดำนะคะรากผักชีนะคะกระเทียมเกลือ ข้าวกล้องนะคะไข่2ฟองนะคะ
ครับ
แป้งสาลีนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเราได้แยกน้ำซอสและใช่จากกระป๋องมาแล้ว
แยกน้ำซอสมาแล้ว
แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ
ซอสมะเขือเทศด้วยโอ้ดูมันมีเครื่องบำรุงเยอะเหลือเกินนะครับเนี่ย
<laughs> เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
เริ่มได้เลยได้
เริ่มจาก
ตั้งไฟให้เผื่อไว้ก่อน
เอา รากผักชีนะคะ และกระเทียม
ครับ
และพริกไทยดำนะคะ หยิบมือหนึ่งใช
นี่เจอน้องไข่มุกต้องมากับครกเลยนะเนี่ยเป็นยี่ห้อแล้วนะเนี่ย
่ และเกลือเล็กน้อยนะคะ มาโขลกเข้าด้วยกันนะคะ
<laughs> แต่ด้วยรสชาติของตัวปลาราดพริกเองที่บอกรสชาติจะหวานๆเผ็ดๆเนี่ยทานกับรสชาติแบบไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วเราก็ต้องนำเนื้อปลานะคะ
เอาเลยครับ
มาโขลก สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
วันนี้นะคะไข่มุกมีเมนูข้าวปั้นอาทิตย์อุทัย
ข้าวปั้นอาทิตย์อุทัย้
ปุ มปุ้ย
<laughs> ถึงว่าตัวนี้เหมือนกับบำรุงเลยนะครับเนี่ยเมนู
ครับ
ค่ะแล้วเราก็
คือมันขับทุกอย่างออกหมดเลยอะสบาย
นี่นะคะข้าวกล้องของเรานะคะที่จะมาเป็น
<laughs> ใส่ข้าวกล้องด้วยเหรอครับ
กล้องด้วยนะครับอ๋อไปโขลกด้วยเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะโขลกด้วยเลยค่ะ เพื่อการเข้ากันของ
อ๋อ
ส่วนผสมทั้งหมด
ส่วนผสมทั้งหมดใช่แล้ว
อ๋อเข้าใจแล้ว
นี่แทนที่จะไปทานคลุกข้าวก็เอามารวม
จะให้มันละเอียดละเอียดไงใส่แล้วก็ปั้นปั้นแน่เลย
ใช่
อ่า
เคยเห็นไหมคะข้าวปั้นที่ใช้ครก เรามา adapt นะคะ
นะ
เอออันนี้แปลกครับ
ได้ทุกอย่าง
ปกติจะเห็นว่ามือปั้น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 นี่อันนี้มา
เจอ
ตามเอา
นี่แล้วเราก็
น้องไข่มุกเขามีเทคนิคตลอดเวลา
ใส่เข้าไปนะคะใน ถ้วยนะคะเพื่อเราจะผสมแป้งสาลีนะคะ
ครับ
แล้วก็เพิ่มซอสเพื่อ ให้กลมกล่อมมากขึ้นนะคะ
มีผสมแป้งสาลีด้วย
ใช่แล้ว
อ๋อนี่จะให้มันจับเป็นก้อนเหรอเนี่ยอ๋อใส่ไข่ด้วย
ใช่
นี่
เดี๋ยวเราจะต้องเอามาชุบไข่นะคะแล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปังเพื่อทอดนะคะ
ครับ
Se você quer me dizer que o coração é mais feliz quando não tem uma razão para voltar. Eu sei que sendo assim, sem ter raiz, sem ter ninguém.
โอเค
いただきます
อ่า
ให้
อ๋อเป็นญี่ปุ่น
ต้อง
ให้ให้
นี่ครับปลา
มีญี่ปุ่นนิดนึง
ให้ให้
เอาลุยเลยดีกว่า
ค่ะ
คนละก้อนคนละลูก
คนละลูก
อ้าว
มี
เดี๋ยว
ชิม
กรอบ
ขอเพิ่ม
ก่อน
ด้วยนะฮะเนี่ย
ซอสนิดนึงนะคะ
อ๋อใช่
นี
อืม่
ชิม
อืม
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
อร่อยเพราะซอสนี่แหละ
อร่อยนะครับ อืม
มันไม่ได้เป็นข้าวแห้งๆนะครับมันเป็นข้าวที่ชุ่มๆนะครับ
อืมอืม
มันมีหนึบๆข้างในนะคะ
อืมอันนี้อร่อยนะครับ
แล้วก็ข้าวกล้องนี่ทำให้ เนื้อมันข้นขึ้นนะครับ
อ่าใช่
ไม่เคยผิดหวังกับปุ้มปุ้ย
อ่า
อืม ปลาหอมปลาหอม
ครับ
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอขอบคุณปลาแมคเคอเรลแสนอร่อยจากปุ้มปุ้ยนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามชมเมนูเด็ดๆอย่างนี้ได้นะคะทาง Healthy Delicious อร่อยดีมีประโยชน์ by ปุ้มปุ้ยค่ะอย่าลืมนะคะใส่ความอร่อยด้วยรอยยิ้มใส่ประโยชน์ด้วยปุ้มปุ้ยค่ะวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ